ทำไมต้องมาอยู่ในเวนี้วะ คือรู้สึกท้อมากเลยนะ สวัสดีค่ะ 안녕하세요 저는 YUJIN 입니다 วันนี้นะคะ ตัวตาเองเนี่ยก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์โดยตรงของตัวตาเองเลยนะคะ เพื่อนๆว่ากว่าที่ตัวตาจะได้ฉีดวัคซีนนะคะ ป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยเนี่ยมันยากขนาดไหนอะตัวตาเองนะคะก็เพิ่งจะได้ไปฉีดวัคซีนนะคะ ป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า มาเมื่อไม่นานนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ซึ่งเป็นการฉีดเข็มแรกของตัวตานะคะ หลังจากที่ตัวตาเองเนี่ยได้ฉีดวัคซีนนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เข็มแรกนะคะ ตานะคะก็ได้ถ่ายรูปนะคะ ลงใน ไอ จี ส่วนตัวนะคะ ว่าตาเนี่ยได้ฉีดวัคซีนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีเพื่อนๆนะคะ น้องๆนะคะ ทักใน ไอ จี มานะคะว่าพี่ตาคะพี่ตาไปลงฉีดวัคซีนที่ไหนคะทำไมได้ฉีดเร็วจังนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ตาก็จะมาตอบคำถามมาเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะ ที่ตัวตาได้เผชิญมานะคะ ว่ากว่าตาจะได้ฉีดวัคซีนเนี่ยมัน ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวก็จะมาตอบคำถามในคลิปนี้ทีเดียวเลยนะคะ ตานะคะก็อยากจะขอเกริ่นก่อนนะคะว่าตัวตาเองโอปป้าแฟนของตานะคะ แล้วก็ในส่วนของครอบครัวเนี่ยมีใครฉีดไปแล้วบ้างนะคะ ตอนที่รัฐบาลนะคะเขาเปิดแอปหมอพร้อมใหม่ๆเนี่ยเอ่อช่วงแบบโควิดระลอกที่เท่าไหร่อ่ะเอ่อตัวตาเองก็จำไม่ได้นะคะ ก็คือช่วงที่เขารัฐบาลเขาเปิดแอปหมอพร้อมนั่นแหละ แล้วทีนี้นะคะเขาก็ให้คนสูงอายุนะคะ เพื่อนๆคือต้องอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยสามารถจองในแอปหมอพร้อม จองฉีดวัคซีนได้นะคะ ซึ่งพ่อของตาเนี่ยอายุ หกสิบเอ็ด แล้วนะคะ ตานะคะก็เลยทำการจองนะคะ ให้พ่อของตาเนี่ยได้รับการฉีดวัคซีนอย่างรวดเร็วนะคะ เพื่อนๆ ก็คือจองแต่ว่าก็ยังไม่สามารถที่จะฉีดได้เลยนะ ก็ต้องรอนะคะเอ่อรอเหมือนแบบให้วัคซีนเขามาลงที่โรงพยาบาลใกล้บ้านตะที่พัทยานะคะ เพื่อนๆพ่อตะถึงจะสามารถไปฉีดได้นะคะ ตอนนั้นเนี่ยตาก็ไม่สามารถจองของตัวเองได้นะคะ เพื่อนๆตานะคะก็เลยจองให้กับพ่อตาเนี่ยเพียงคนเดียวนะคะ พ่อนะคะก็เลยเป็นคนแรกนะคะที่ได้ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะตาจะไม่พูดนะคะเพื่อนๆว่ามันฉีดของอะไรนะคะ เพราะว่าไม่ว่าฉีดของอะไรนะตอนนี้ในประเทศไทยนะคะก็ไม่สามารถป้องกันอะไรใดๆได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอาเป็นว่าเรารู้ๆกันอยู่นะคะ พอหลังจากที่ตานะคะจองให้กับพ่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ต้องไปติดตามนะคะ ตามเพจของโรงพยาบาลนะคะ ที่ตาเนี่ยได้จองให้กับพ่อไว้นะคะ ก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆนานานะคะ เพื่อนๆอย่างเช่น คือโรงพยาบาลเนี่ยยังไม่ได้รับวัคซีน จึงต้องเลื่อนวันนัดฉีดวัคซีนออกไปอีกนะคะก็เลยต้องรอนะคะทางเพจโรงพยาบาลนะคะ แจ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าพ่อของตาเนี่ยจะได้ไปฉีดในวันไหนนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นไม่นานนะคะ เพื่อนๆก็ติดตามสถานการณ์จากเพจโรงพยาบาลที่พัทยานะคะ บ้านของตาที่พ่ออยู่นะคะ พ่ออยู่ที่พัทยาเนาะก็ติดตามสถานการณ์เรื่อยๆค่ะ เพื่อนๆจนทางเพจโรงพยาบาลเนี่ยเขาได้แจ้งแล้วว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยได้รับวัคซีนแล้วก็คือคนที่จองคิวไว้วันนี้วันนี้เนี่ยสามารถมาฉีดได้เลยนะคะ ตัวตาเองนะคะก็ไม่รอช้านะคะ เพื่อนๆรีบโทรหาพ่อนะคะ ให้พ่อนะคะได้ไปรับการฉีดวัคซีนโดยเร็วนะคะ และคนที่ได้ฉีดวัคซีนเป็นคนต่อมานะคะ นั่นก็คือโอป้าของตานั่นเองค่ะโอป้าเนี่ยคือโชคดีมากๆเลยนะคะ คือที่ทำงานของเขาเนี่ยเขาจัดสรรวัคซีนนะคะ มาให้สำหรับพนักงานของเขาโดยตรงนะคะเพื่อนๆ คือตาไม่รู้อะว่าเขามี contact อะไรกันนะคะ กับที่ทำงานนะคะ แต่ว่าเขาก็พยายามที่จะ support นะคะ พนักงานของเขานะคะ เต็มที่ในการที่จะป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะเพื่อนๆ ก็เป็นความโชคดีของโอป้าไปนะคะ ที่ทางที่ทำงานของเขาเนี่ยดูแลนะคะ พนักงานได้อย่างดีเยี่ยมนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ยังมีนะคะบริษัทอีกหลาย ๆ ที่ในประเทศไทยเรานะคะ ที่พนักงานเนี่ยได้ฉีดวัคซีนที่ดีดีกว่าได้ฉีดวัคซีนเร็วนะคะ คือบริษัทนั้นๆเนี่ยเขา take care ดูแลพนักงานเขาได้ดีนะคะเพื่อนๆ สุดท้ายแล้วนะคะ ก็มาถึงตัวตานั่นเองนะคะ ว่าตัวตานะคะกว่าจะได้ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นบ้างและตาทำยังไงนะคะ ตาถึงไปจองคิวได้ฉีดวัคซีนนะคะเพื่อนๆ คืออย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ตาไม่ได้หวังอะไรกับรัฐบาลเลยนะ คือเขาบอกว่าให้คือทางหมอพร้อมอ่ะเขาบอกว่าให้จองสำหรับคนที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปใช่ปะแต่ว่าตอนนั้นอ่ะมันก็จะมีข่าวมาเว้ยว่าทางโรงพยาบาลหรือทางสถานที่ต่างๆเนี่ยเขาก็อยากจะช่วยกระจายวัคซีนให้กับประชาชนทั่วไปอ่ะนะคะเพื่อนๆ คือตอนนั้นเนี่ยมันมีโรงพยาบาลหลายโรงพยาบาลมากเลยอ่ะที่เขา เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะทำลิงก์ออกมาแล้วก็ให้ประชาชนทั่วไปนะไปลงทะเบียนนะคะ เพื่อจองฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะเพื่อนๆ ตัวตาเองนะคะ ตาก็พยายามนะคะที่จะ เข้าไปหาข้อมูลนะคะเสาะหาว่าที่ไหนเนี่ยที่ห้างที่โรงพยาบาลอะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะ ที่เขาเนี่ยจะจัดสรรวัคซีนมาฉีดให้เราเนี่ยในตามสถานที่ต่างๆได้บ้างนะคะ โดยที่เราอ่ะไม่ต้องจองในแอปหมอพร้อมที่เดียวนะคะ เพราะว่าตาคิดว่าจองหมอพร้อมที่เดียวอ่ะกว่าจะได้ฉีดอ่ะไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วตาคิดว่าถ้าในอนาคตอะตารอตาไม่รีบจะไปฉีดวัคซีนอะตาก็จะไม่ได้ฉีดง่าย แล้วตาก็รู้สึกว่าอันนี้คือเป็นความคิดส่วนตัวนะ สถานการณ์โควิดอะมันไม่แผ่ว มันจะแบบปะทุขึ้นเรื่อยๆ คือตายังรู้ตาอันนี้คือเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะ ตาก็เลยรู้สึกว่ามันมีแอปอะไร แล้วก็ทางไหนที่ช่วยไปเอาวัคซีนจากรัฐบาลมาช่วยฉีด ตาก็จะไปลงทะเบียนนะคะ แล้วตอนนั้นเนี่ยก็คือมีพี่นะคะที่เรียนภาษาเกาหลีด้วยกันเนี่ยเขาพยายามนะคะ ติดตามสถานการณ์ข่าวตลอดเวลานะคะเพื่อนๆ แล้วพี่เขาเนี่ยก็พยายามนะคะจะแชร์นะคะลิงก์ที่ไปรับวัคซีนมาได้อะนะคะ ให้เราแบบลงข้อมูลว่าเราจะจองฉีดวัคซีนอะคือตอนนั้นอะพี่เขาอะส่งลิงก์ให้ตาหลายลิงก์มากๆเว้ย แล้วก็หลายโรงพยาบาลเลยอะตาก็พยายามที่จะลงทุกลิงก์ค่ะเพื่อนๆ ลงหลายโรงพยาบาลมากๆอะแล้วพอหลังจากนั้นเว้ยลงไว้สักประมาณแบบห้าหกที่ได้มั้ง สุดท้ายมันก็จะมีข่าวเกี่ยวกับรัฐบาลว่าอ๋อไม่ได้รับวัคซีนไม่ได้รับการจัดสรรจากรัฐบาลมาบ้างวัคซีนขาดบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือ มันก็เป็นตามที่ตาคิดไว้นะคะ นั่นก็คือสิ่งที่ตาจองไปอ่ะ คือตาโดน cancel ไปหมดเลยอะค่ะเพื่อนๆ คือเขาแจ้งไว้หน้าเพจหน้าโรงพยาบาลหน้าห้างนู่นนี่นั่นว่าเออโดน cancel หมดเลยนะ ก็คือไม่ได้รับการจัดสรรวัคซีนมา ก็คือขอเลื่อนในการฉีดวัคซีนไป อะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานา blah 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 นะคะเพื่อนๆ คือตาก็รู้สึกท้อมาก ตาคิดในใจว่า เออ ได้ฉีดตอนไหนก็ตอนนั้นแหละ คือตอนนี้รู้สึกว่าการได้ฉีดวัคซีนมันยากมากๆเลยอะ พอหลังจากนั้นนะคะ สถานการณ์โควิดอ่ะมันก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆอ่ะตาก็เลยแบบไม่สามารถที่จะอยู่เฉยๆได้อ่ะตาก็ยังคงที่จะพยายามนะคะ หากรอกลิงก์ตามโรงพยาบาลนะคะ ไปอีก สองสาม ลิงก์นะคะ แล้วคุณพระ คุณพระฉันดีใจมาก คืออยู่ดีๆนะคะกำลังนั่งกินข้าวกับโอป้าอยู่นะคะ วันนั้นแล้วทีนี้ก็มีเบอร์นะคะ แปลกนะคะ โทรมานะคะ ก็คือเป็นเบอร์จากโรงพยาบาลนั่นเองนะคะ คือโรงพยาบาลนี้นะคะ เป็นโรงพยาบาลที่ตาเนี่ยจองนะคะ ในการที่จะเข้ารับการฉีดวัคซีนไปนะคะ แล้วทีนี้เขาโทรกลับมาว่าตอนนี้ทางโรงพยาบาลนะคะ ได้รับการจัดสรรวัคซีนมาแล้ว คือถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนที่ไหนเนี่ยสามารถเข้ามารับการฉีดวัคซีนที่นี่ได้นะคะ แล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ยล็อกวันนะคะ เลือกวันเลือกเวลาที่จะเข้ามารับการฉีดวัคซีนได้เลย ซึ่งโอแม่เจ้า คือแบบตอนนั้นตารู้สึกว่าตาดีใจมากเลยเว้ย คือแบบ อะไรอ่ะหมอพร้อมอ่ะอะไรอ่ะ ตาดีใจมากๆเลยนะกับความรับผิดชอบของทางโรงพยาบาลที่ตาได้จองนะคะในการเข้ารับฉีดวัคซีนที่นี่ไปนะอันนี้คือเป็นความประทับใจมากๆเลยอะคือไม่คิดว่าเขาจะโทรกลับมา ฉันกำลังท้อฉันหมดพลังฉันไม่รู้ว่าฉันจะไปฉีดวัคซีนที่ไหนฉันอยากฉีดวัคซีนมากในการที่ตัวตาเองอาจจะตัดสินใจไปฉีดวัคซีนได้คือตาก็กลัวนะกลัวตายมากเลยนะคะเพื่อนๆแต่ คนรอบข้างนะคะก็เชียร์นะคะให้ตาเนี่ยไปฉีดเถอะเออไปฉีดเถอะยังไงก็แล้วแต่ถึงแบบ มันจะน้อยมันจะมากก็คือให้ไปฉีดไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยตาก็เลยเออโอเคไปฉีดนะคะตัดสินใจไปฉีดจนได้แล้วก็ดีใจมากๆเลยที่โรงพยาบาลนี้นะคะติดต่อกลับมามันเป็นเหมือนแสงสว่างสุดท้ายอะค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆดูนะสถานการณ์ตอนนี้นะคะในการที่จะจองหมอพร้อมนะคะแล้วก็ล็อกวันเข้าไปฉีดเนี่ยมันนานมากแล้วก็ เวลาจองวันที่สะดวกแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยคือมันเต็มหมดอะเท่าที่ตาดูนะตอนที่ตาดูอะเออแล้วตาเนี่ยเพิ่งไปฉีดวัคซีนมาประมาณเมื่อสองสัปดาห์สองสัปดาห์สามสัปดาห์ที่แล้วเองมันก็ยังผ่านมาไม่นานนะคะเพื่อนๆแต่ตารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมการเข้าถึงวัคซีนของประชาชน ของประเทศไทยแม่งยากหาเหวอะไรนักหนาวะคือแบบเหนื่อยอะเหนื่อยมากแล้วตัวตาเองอะตาก็ต้องติดตามสถานการณ์ให้กับพ่อด้วยนะคะเพราะตาเนี่ยก็เป็นห่วงพ่อที่พัทยามากๆเลยพ่อก็อายุหกสิบเอ็ดปีแล้วนะคะเพื่อนๆ คือเราอะไม่ได้อยู่ตาอะไม่ได้อยู่ดูแลเขาตาก็เป็นห่วงเขามากตอนที่ไปฉีดวัคซีนเนี่ย ตาก็โอ้โหโทรเช็คแบบโทรเช็คพ่ออะทั้งแบบพ่อไปถึงหรือยังพ่อเอ่อฉีดเสร็จหรือยังพอหลังจากที่พ่อฉีดเสร็จแล้วเนี่ยตาก็โทรถามอาการพ่อตลอดนะคะทุกชั่วโมงก็ว่าได้นะโทรจนพ่อรำคาญอะคือตากลัวพ่อเป็นอะไรไปมากๆอะเออ คือแบบ ทำไมต้องมาอยู่ในเวนี้วะคือรู้สึกท้อมากเลยนะ เออทำไมมันยากอะไรขนาดเนี้ย แล้วพอหลังจากที่ตัวตาย้อนกลับไปนะคะพอตาฉีดวัคซีนเสร็จแล้วนะ แม่ง ก็ยังไม่จบไม่ได้สบายใจไม่ได้รู้สึกดีใจกับการได้ฉีดวัคซีนเลยเว้ยก็คือมันเกิดเหตุการณ์อะไรรู้ป่ะ กลัว ตื่นเต้นมากใจอะแม่งตุบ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 ตลอดเวลาคือกลัวว่าตัวตาเองอาจจะแพ้วัคซีนแล้วก็มีผลกระทบกับวัคซีนแบบกูจะเป็นอะไรไปปะวะแล้วคือข่าวว่ามีคนเสียชีวิตจากการฉีดวัคซีนก็คือมาเรื่อยๆมีข่าวในการฉีดแบบเสียชีวิตกระทันหันแบบหยุดหายใจอะไรอย่างเงี้ยก็คือออกมาเรื่อยๆนอกจากจะห่วงพ่อห่วงโอป้าก็ห่วงโอป้าขนาดแบบว่าโอป้าแบบแข็งแรงเป็นผู้ชายอ่ะแบบไม่ค่อยมีโรคอะไรนะคะโอป้าของตาโอป้าเนี่ยก็ยังมีอาการนะคะหลังฉีดคือเป็นไข้อ่อนๆนะคะเพื่อนๆตัวตาเองเนี่ยก็คือเป็นไข้ปวดหัวตัวร้อนนะคะแต่ก็ดีใจที่ว่าเป็นประมาณสองวันนะคะเพื่อนๆแล้วก็ไม่ได้ถือว่าไม่ได้เป็นหนักอะไรมากมายนะคะ นั่นแหละค่ะเพื่อนๆคือเหตุการณ์กว่าตา จะได้ฉีดวัคซีนเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยอะคือแบบภาพที่โพสต์ออกไปมันจะดูว่าเฮ้ยทำไมตาได้ฉีดวัคซีนเร็วจังอะไรอย่างเงี้ยแต่เปล่าเลยกว่าฉันจะได้ฉีดฉันก็ยากฉันก็เหนื่อยฉันก็แสนสาหัสนะคะคลิปนี้ก็เหมือนเป็นคลิปว่าเป็นการมาแชร์ประสบการณ์แล้วกันกว่าตัวตาเองครอบครัวตาเองเนี่ยจะได้ฉีดวัคซีนนะคะก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะเพื่อนๆโอ้ย เหนื่อย ท้อ แต่ก็เอานะคะเพื่อนๆคือทุกคนมันก็ต้องต่อสู้มันก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่ามันทำได้เท่านี้นะคะเพื่อนๆในสถานการณ์แบบนี้ตาก็ออกมาพูดนะคะแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวของตัวเองนะคะเพราะว่าตาเนี่ยก็เป็นประชาชนคนหนึ่งนะคะประชาชนตัวน้อยๆคนหนึ่งเหมือนกันนะคะที่อยากจะมาแชร์ว่าตัวฉันเองเนี่ย อีกเสียงนะคะมาแชร์อีกเสียงว่าตัวตาเองเนี่ยกว่าจะได้รับวัคซีนในประเทศไทยเนี่ยแม่งก็โคตรยากเหมือนกันเลยอะแบบท้อท้อไปแล้วแล้วคือทุกวันนี้บอกตามตรงว่า panic panic มากๆในการที่เวลาออกไปข้างนอกแล้วพอกลับมาแล้วมีอาการรู้สึกมึนหัวเวียนหัวเพราะว่าตัวตาเองอะตาเป็นไมเกรนด้วยเวลาตาโดนแดดมากๆเจอมลภาวะมากๆตาจะมีอาการปวดหัวหน้ามืดหรือว่าเป็นคนแล้วก็เป็นคนที่เออเหมือนอุณหภูมิสูงอะอุณหภูมิในร่างกายค่อนข้างที่จะสูงแบบเป็นคนตัวร้อนอะนะคะเพื่อนๆเวลาไปอยู่ข้างนอกแป๊บเดียวอะมันก็จะประมาณแบบสามหกกว่าเกือบสามเจ็ดซึ่งอันเนี้ยคือมันก็ panic ไปหมดทุกอย่างอะเพราะว่า นิดๆหน่อยๆอ่ะก็กลัวว่าคิดว่าติดแล้วติดแล้วทุกอย่างอ่ะเออแม่เอ้ยแม่เอ้ยแม่เอ้ย เอาเป็นว่า คลิปนี้นั่นแหละตามนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวเจอกับตาใหม่ในคลิปหน้านะคะว่าตาจะเอาเรื่องอะไรมาแชร์กันอีกแล้วกันเนาะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ไม่อยากให้เพื่อนๆนะคะเครียดไปตามตานะคะแต่ว่ามันเป็นประสบการณ์ส่วนหนึ่งอะเออใครที่เจอสถานการณ์นะคะยากลำบากกว่านี้นะคะก็อย่าท้อนะคะเพราะว่าตัวตาเองมันก็ไม่ได้ง่ายเออไม่ได้ง่ายเหมือนกันตาก็เป็นแบบคนตัวเล็กๆเหมือนกันนะคะก็ต้องสู้ต่อไปค่ะเพื่อนๆแล้วก็ต้องติดตามสถานการณ์ข่าวโควิดนะคะ panic เข้าไว้นะคะเพื่อนๆตื่นตัวเข้าไว้นะโอเคดูแลสุขภาพกันนะคะทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะตาก็ต้องขอตัวแล้วนะคะก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะคะเดี๋ยวเจอกับตาใหม่ในคลิปหน้านะคะอันยองฮิเคเซโยยอรบู